สวัสดีค่ะ วันนี้ MoomKaset พาเพื่อนๆมาดูมุมดอกบัวนะคะ ที่สวน MoomKaset เนาะเป็นมุมที่ MoomKaset ไม่ได้สนใจเลยนะคะ ทิ้งเขาไว้เป็นเกือบสองปีแล้วนะคะ ก็เขาอาจจะโทรมๆหน่อยเนาะวันนี้ MoomKaset จะเอ่อมาเอาบัวหลวงนะคะสองกระถางนี้นะคะเขาเป็น บัวหลวงเหมือนจะเป็นบัวฉัตรนะคะ ไม่แน่ใจแล้วนะคะ เพราะว่าทำแท็กเขาหายหมดแล้วเนาะจะเอาไปปลูกนะคะอ่ะแล้วก็จะมีเป็นบัวสายบัวอะไรสารพัดบัวเลยนะคะ MoomKaset เคย สะสมบัวอยู่ช่วงหนึ่งเนาะแล้วก็เอ่อ ไม่ได้ดูแลน้องต่อนะคะ น้องก็เลยค่อนข้างที่จะโทรมๆเนาะเดี๋ยวจะหาเวลามาจัดการน้องๆนะคะ นี่ก็เป็นจอกแหน จอกแหนนี่โตไวๆนะคะ เพิ่งจะ ทิ้งไป เพิ่งจะเอ่อดึงน้องทิ้งไปรอบหนึ่งนะคะ น้องโตไวมากนะคะ ไข่กบหรือว่าอะไรเนี่ย โหกบตัวใหญ่มากนะคะ ไม่ใช่กบเขียดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ อ่ะเป็นบัวหลวงเนาะบัวหลวงแล้วก็เป็นบัวสายนะคะบัวสายแล้วก็บัวบัวผันนะคะ แล้วก็เป็นบัว บัวแคระนะคะ สองกระถางนู้นเนาะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องจัดการนะคะเพราะว่า ไม่ได้ดูแลเขามานานมากนี่เป็นผักน้ำนะ ผักน้ำตั้งใจว่าจะขุดเป็นคลองเล็กๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขุดเป็นสระเล็กๆแล้วก็เอาน้องไปปลูกนะยังไม่ได้ทำเลยนะคะ เอากระถางนี้ไปก่อน อืม อ่ะนี่นะคะ ก็จะเป็นถังบัวนะคะที่ MoomKaset ได้เตรียมดินเอาไว้นะดินพวกนี้เนี่ยพอดี MoomKaset ไม่มีดินโคลนนะคะถ้าใครที่มีเป็นดินโคลนหรือว่ามีอยู่ อยู่ตามลำธารนะคะก็สามารถที่จะไปงมโคลน ข้างก้นก้นลำธารหรือว่าก้นสระ มาปลูกบัวได้นะแต่พอดี MoomKaset ไม่มีนะคะ MoomKaset ก็จะใช้เป็น ดินร่วนทั่วๆไปนะคะ อ่ะ เอามาแช่น้ำนะคะถ้าใครที่มีดินเหนียวก็ผสมดินเหนียวไปด้วยเนาะแต่ถ้าใครที่ไม่มีแล้วก็มีนาเนี่ยสามารถที่จะ ไปเอาเอ่อ ดินจากนามาแช่น้ำนะคะเราก็แช่น้ำให้เขาเป็นขี้ตมเนาะแล้วก็รอให้หน้าดินเขาแห้งนิดหนึ่งนะคะแล้วเราก็ปลูกได้เลยนะอันนี้ MoomKaset ก็ใช้ดินที่สวนนี่แหละนะคะมา เขาเรียกว่ามาแช่น้ำนะคะแช่น้ำแล้วก็ไม่มีเวลาปลูกนะคะสุดท้ายเขาก็แบบ อ่ะแห้งกรอบขนาดนี้เนาะเดี๋ยว MoomKaset จะใส่น้ำลงไปนะคะเดี๋ยวยังไง MoomKaset จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการเตรียมดินนะคะแบบบ้านๆให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะจริงๆดินพวกนี้เนี่ย MoomKaset ก็ใส่ขี้วัวลงไปด้วยนิดหนึ่งตอนที่ MoomKaset เอ่อผสมดินลงไปนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะเดี๋ยว MoomKaset จะใส่น้ำก่อนนะคะ โอ้ใช่ทำอะไรน่ะ อันนี้ไปให้แม่หน่อย เอาไปเก็บใส่ตรงนู้นให้แม่หน่อย ใส่ก้านะ
อืม
โอ้จกจกเห็นไหม
ตกว่ายน้ำเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ หลังจากที่เอ่อเราใส่น้ำลงไปสักพักหนึ่งเนี่ย
ชอบอาบน้ำสุดแล้วเหรอ
นี่นะคะสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเอ่อน้ำจะซึมไปจนทั่วหน้าดินนะคะ เราก็จะทำการนวดนะคะ หรือว่าเราไม่นวดเราก็สามารถที่จะปลูกได้เลยนะคะสำหรับใครที่เอ่อ อะไรอ่ะเขาเรียกว่า อ่ะอย่างของ MoomKaset เนี่ยก็คือนวดแล้วก็ปล่อยให้หน้าดินเขาแห้งที่จริงว่าจะให้แห้งนิดนึงแล้วก็ปลูกนะแต่ไม่มีเวลาก็เลยเออเอาไว้จนเขาแห้งสนิทนะคะตอนนี้เราใส่ดินลงไปเขาก็กำลังดูดน้ำนะคะเดี๋ยวเขาดูดน้ำจนชื้นจนแฉะเป็นขี้โคลนแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเขาลงปลูกได้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่อยากจะให้เออ เขาเรียกว่า ให้น้ำใสๆนะคะเวลาเราปลูกบัวแล้วน้ำใสๆเนี่ยเราก็รอให้หน้าดินแห้งสักนิดหนึ่งแล้วเราค่อยปลูกก็ได้นะคะตรงนี้เนาะก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ